รุ่นที่ฮิตในปี 2025 อันนี้คือแบบมา unbox ให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะ ว้าว ส่วนตัวเอลลี่เนี่ยใบเนี้ยให้คะแนนนะ 9 เต็ม 10 เลยค่ะ หอมเกเบียลหรือว่ารุ่นนี้ก็มีปัญหา เอาจริงๆ พูดตรงๆเลยว่ามันแก้ไม่ได้ ซื้อที่ไหนซ่อมได้ทุกที่ทั่วโลกนะคะ รุ่นที่ฮิตในปี 2025 หนีไม่ได้คือรุ่นนี้ค่ะ Chanel 25 นะคะ แกะให้ดูก่อนนะคะ ว้าว อันนี้คือแบบมา unbox ให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะ ว้าว มาแล้วค่ะ รถสวยมาก อันนี้ก็คือจะเป็นสีดำอะไหล่ทองนะคะ แล้วก็ใบนี้เป็นหนังคาเวียร์นะคะ ที่ได้มาใบนี้ก็คือเป็นไซส์ small นะคะ นี่ค่ะไซส์ small จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขนาดน้ำหนักของไซส์ small เนี่ยจะอยู่ประมาณ 700 กรัมนะคะ คือน้ำหนักเท่ากันกับไซส์ small ของ 22 เลยค่ะ ไม่ได้หนักมากนะคะ เขาจะเป็นสายโซ่แบบนี้นะคะ จะไม่มีสายรองบ่าเหมือนตัว medium ขึ้นไปนะคะ บางคนคิดว่ามันจะแบบกดไหล่หรือว่าใส่ของไปแล้วรู้สึกจะหนัก หาสายที่เป็นที่รองบ่ามาใส่ได้นะคะ มีขายค่ะ หอม ใครเป็นบ้างอะชอบดมกระเป๋าใหม่อะ หนังหอมซีลทุกอย่างครบนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสายรูดเหมือนคล้ายๆรุ่น drawstring นะคะ สามารถรูดปิดเปิดตรงปากได้นะคะ pocket ของเขาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นไซส์ small เนี่ยนะคะ จะไม่สามารถใส่โทรศัพท์ iPhone Pro Max ได้นะคะ medium ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าใส่ของจุกจิกอย่างอื่นได้หมดเลยแป้งลิปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสลิปอะไรทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านในก็คือจะเป็นช่องแบบนี้ ก็คือจะมีช่องเล็กๆอีกนะคะสำหรับใส่พวกแบบการ์ดหรือว่าของที่เราแบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ ถ้าใครอยากให้แบบทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างตั้งนะคะ ก็สามารถหา insert มาใส่ได้ด้วยนะ ส่วนตัวเอลลี่เนี่ยใบเนี้ยให้คะแนนนะ 9 เต็ม 10 เลยค่ะ เป็นคนชอบใบใหญ่อยู่แล้วก็จัดไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่หลายคนถามว่าสายเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องการลอกเนี่ยจะทำยังไง ถ้าเราใส่ตัวที่รองบ่าไปนะคะ โอกาสที่มันจะลอกเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะด้วยความที่เขาว่ารูดปิดเปิดไปนานๆเนี่ยโอกาสที่สายตรงนี้มันจะลอกไหมมีค่ะ มีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นปัญหาของรุ่นที่เป็นรุ่น drawstring เกเบียลหรือว่ารุ่นนี้ก็มีปัญหาหลายคนก็มีข้อสอบถามมาเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆพูดตรงๆเลยว่ามันแก้ไม่ได้ แต่ว่าด้วยความที่เขามี warranty 5 ปี ดังนั้นรุ่นนี้ก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนที่ช็อปได้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ว่ามันจะต้องแบบเกิดจากการใช้งานจริงๆ ใช้งานอย่างหนักหน่วงจริงๆนะคะ ถ้าแบบเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วไปเปลี่ยนเพื่อความสวยงามเนี่ยนะคะ เรียบร้อยค่ะ โดนแน่ๆค่ะ อย่าง Hermes เนี่ยนะคะ ถ้าคุณเนี่ยซื้อที่ช็อปไทยสามารถเคลมที่ช็อปไทยได้ แต่ถ้าซื้อที่ช็อปนอกคุณต้องไปเคลมที่ต่างประเทศนะคะ ที่ฮ่องกงสิงคโปร์ค่ะ แต่ Chanel ซื้อที่ไหนซ่อมได้ทุกที่ทั่วโลกนะคะ ซื้อที่ไทยซ่อมที่ไทยได้ หรือว่าซื้อที่ต่างประเทศมาซ่อมที่ไทยก็ได้ค่ะ อันนี้คือข้อดีของ Chanel ค่ะ สำหรับใครนะคะคิดว่าชอบตัว 25 มากๆ คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ และใครคิดว่ามีปัญหาของรุ่นอื่นๆ หรือรุ่นนี้ อยากให้เอลี่ช่วยแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ